ก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับรายการ diw tv นะครับผม วันนี้ก็อยู่แบบ One Piece Steak กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิว ท่า black leg นะครับผม black leg หรือว่าสกิลขาดำของซันจินั่นเองนะครับผมโอเคนะครับ ก็วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับผม black leg นะครับผมอย่างแรกนะครับ วิธีซื้อที่ไหนนะครับ มันจะมีเกาะนี้ครับผมเป็นเกาะเกาะเล็กๆนะครับ เป็นเกาะของซันจินะครับผมขอเรียกว่าเกาะซันจินะครับแล้วจะมายังไงนะครับผมนี่ครับ ทุกคนสังเกตนะถ้าใครเกิดเกาะเวล30นะครับ ตรงนี้นะครับ มองมาเลยเนี่ยจะเห็นเกาะนี้เกาะหนึ่งจะมีแบบพวกหอคอยอะไรเนี่ยมองผ่านมาเฉียงมาทางนี้นะครับ ก็เจออย่างนี้ ถ้ามองจากเกาะแรกนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะ เนี่ยถ้ามองจากเกาะแรกก็เนี่ยครับ จากตรงนี้นะ เหมือนกันกังหันลมไหมนะครับผม มองจากกังหันลมนะครับ นี่ครับ แล้วก็ไปตรงนู้นนะครับผม นี่ครับ ก็ขับเรือมาเรื่อยๆนะครับผม ขับเรือมาเรื่อยๆ ก็จะมาเจอกับเกาะนี้นะครับ แล้วก็จะมีซันจินะครับ ยืนอยู่ข้างบนครับท่านี้ผมไม่แน่ใจว่าทุกคนน่าจะต้องมีผลปีศาจบินหรือว่ามี เดินชมจันทร์แป๊บนึงนะผมลองอ๋อถ้าโดดธรรมดาไม่ได้ครับ ต้องมีเดิน น่าจะต้องมีเดินชมจันทร์นะครับผมเพื่อขึ้นมานะครับ โอเค แล้วก็ให้เรากดซื้อไปครับตรงนี้นะ กดซื้อไปนะครับผม โอเค วันนี้ผมก็จะมารีวิว black leg นะครับ เข้าเรื่องเลยครับ วิธีนะครับแรกเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการต่อย ไม่ใช่การต่อยครับ การใช้กดใช้สกิลแล้วกดคลิกนะครับผม นี่ครับ ประมาณนี้ครับผม นี่ก็คือกดคลิกรัวๆนะ นี่ครับ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวจะลองคลิกนะคลิกแรก นี่ครับ เหมือนกระโดดเตะก้านคอนะครับผม นี่แล้วก็กระโดดเตะก้านคอ เตะลำตัวครับ แล้วก็ ท่าจระเข้ฟาดหางนะครับผมนี่ combo จะเป็นอย่างนี้ครับผมมาที่จระเข้ฟาดหางขาสั้นด้วยแล้ว <laughs> นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม สกิลต่อไปนะครับ กดตัว Q ค้างครับ จะเป็นการหมุนเตะนะครับผม นี่ครับหมุนเตะนะครับ เหมือนท่า B-boy เลยเป็นไง ถ้าเราหมุนตามก็จะเหมือนพัดลมเวลาเรามองตามจะเป็นแบบ นะครับ <laughs> ได้ลอง damage อะเวลหนักๆหน่อยลูฟี่ก็หนักเกินนะครับ ก็ไม่ไหวนะครับ คือ status ผมก็กากนะครับผม เฮ้ยดูเวลามี บินนะ